เอ้ยคนสวยทั้งสองพี่ว่าเดี๋ยวพักหาอะไรกินกันดีกว่านะพี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
อืมไม่ไหวแล้วเหรอคะ
นั่นสิคะพี่ พวกหนูสองคนอะยังไหวอยู่เลยนะ
โอ้ยก็สองหนึ่งเนี่ยพวกเธอก็ไหวดิพี่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวพี่ไปหาน้ำอะไรมาให้กินก่อนแล้วกันนะนั่งพักกันก่อนสักแป๊บนึง
ก็ได้ค่ะ
หนูตามใจพี่เลย หนูอยู่ได้ทั้งวันอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมานวดกันต่อ <laughs> อ่ะงั้นนั่งเล่นรอไปก่อนนะ
ค่ะ
จ้า
เฮ้ยเออเออจะเอาน้ำอะไรกันล่ะลืมถามเลย
ถ้าไม่ใช่เพราะเงินนะนะ ฉันไม่มาหรอก
อย่าว่าแต่เธอเลย ถ้าไอ้นี่ไม่มีตังค์อะไม่มีใครมาหามันหรอก
นั่นดิ เวลาพูดจา เวลาทำท่าทำทางอะนะ เหมือนตัวเองหล่อมากอย่างนั้นแหละ
ฮะ มันคงจะคิดว่ามันหล่อมากแหละ คงจะติดนิสัยอะไปจีบผู้หญิงคนไหนก็ได้ไง หารู้ไหมว่าทุกคนที่เข้ามาหามันอะก็อยากได้ตังค์จากมันทั้งนั้นแหละ
ใช่ไหมใช่ไหม ฉันอะนะเกลียดจริงๆ เวลามันพูดถึงตัวเองอะ
ฉันก็เหมือนกันแหละ ฉันก็ได้แต่เก็บไว้ในใจแก
ทนทนหน่อยแล้วกันเนาะ
อืม
อืมนี่รู้ว่าสเปิร์มตัวที่รอดมา
เออ พี่ล็อก
<laughs>
ยังยังจะมาหัวร้อนอีกอีอีอีเล็บขบไส้เดือน
เอ้ย พี่ล็อก พี่ล็อกจะด่าพวกเราทำไมล่ะคะ
นั่นนั่นสิคะ
หืมอีมะม่วงหนอนชัยฉันได้ยินพวกแกสองคนคุยกันหมดแล้วเว้ย
เออ ได้ยินแล้วก็ดี จำไว้ใส่หัวแกด้วย แกมีดีอย่างเดียวก็แค่รวยนั่นแหละ
ใช่ ถ้าแกไม่รวยอะนะ จะมีใครชอบแก จะมีใครรักแก หาไอ้หนวด
โอ้ยด่าหนวดหนวดฉันอะไปขึ้นหัวน้องชายลุงเธอไหมฮะ
น้องชายลุง พ่อนี่หว่า
ก็เออนั่นดิ
เอ้ย ไอ้ไอ้หน้าลูกวัวเพิ่งคลอด
เออ เอาอีจิ้งจกโดนประตูหนีบหน้า
ไอ้หน้าแมวน้ำ
อีเห็ดสดไปเลยนะเว้ย
หนังมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำหนังต่อไปด้วยและกดติดตามกันด้วยนะ
มาแล้วครับทุกคนสำหรับ pre-order ขั้นสูงซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ดูครับโอ้ยสวยสดงดงาม และดูนะฮะสำหรับคนที่สั่งซื้อล่วงหน้าเท่านั้นนะฮะที่เราจะได้หน้าตาสีฟ้าๆนี้มาเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับทุกคนครับและยังไม่พอนะฮะเมื่อเรา pre-order สิทธิ์ขั้นสูงแล้วนอกจากเราจะได้ใบหน้าแสนสวยนั้นแล้วนะฮะเรายังได้เลื่อนขั้นสิทธิ์ขั้นสูงเพื่อปลดล็อกของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น เพชรนะฮะและยังปลดล็อกภารกิจขั้นสูงเพื่อรับขั้นได้มากขึ้นนะฮะและยังเพิ่มขีดจำกัดรับโกรายวันเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะฮะและเวลาเราคิวศัตรูได้นะแถบชื่อเราก็ยังจะเป็นแถบชื่อแบบสุดพิเศษด้วยไม่เหมือนใครนะฮะแล้วก็จะได้รับห้าสิบขั้นทันทีไปเลยนะครับทุกคนครับรีบมาเลื่อนขั้นกันเลยครับ หนึ่งพัน เพชรเองนี่เรียบร้อยใส่เลย
อ่ามาแล้วครับนักเรียนอยู่กับครูฟอร์ดฟองฟอดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มีคนลาไปพักใจ บอกตรงว่าทำไมมันถึงไปไวเพราะหัวใจมันมีแค่เธอ อะไรวะเนี่ยไอ้ยาโตมันไปไหน มันมาขอลาไปพักใจได้ด้วยเหรอ
เออสงสัยยาโตะคงจะมีเรื่องเครียดจริงๆละมั้งครู ไม่งั้นคงไม่ลาหรอกค่ะ
โอ้ยนักเรียนห้องกูอะไรกันเนี่ยมันได้ที่ไหนกันเล่าลาไปพักใจเนี่ยนะเฮ้ยครูก็บอกแล้วว่าความรักมันก็เหมือนตดที่เรามองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริง
เออยาโตะไปไหนหรอ
เอ้าไม่มีใครสนใจมุกเลย
มันบอกฉันว่ามันจะไปปลูกต้นไม้ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะรู้งี้แม่งฉันไปพักใจกับมันบ้างดีกว่าว่ะ
แต่ครูสงสัยนะว่าจะไปพักใจทำไมไม่มาขออนุญาตครูทำไมต้องไปขอลาเพราะมันขอลาไปพักใจแฮ่
แล้วทำไมยาโตะต้องลาไปพักใจด้วยล่ะ
ไม่สนใจกูอีกอะ
โอ้ย ก็เพราะเธอแหละมิชาโอ้ยทำอะไรเยอะแยะวะที่มันไปก็เพราะเธอไงมันชอบเธอแหละแต่เธอเป็นเด็กเสียไปแล้วนี่มันก็เลยขอไปพักใจสักแป๊บอะเข้าใจยังพอแล้วนะไม่ต้องถามแล้วนี่ครู ผมก็ไม่ไหวว่ะผมอยากพักเหมือนกันว่ะอยากพักทั้งใจอยากพักทั้งกายอะ
เอ้ยแกเป็นอะไรของแกอีกอะ
แม่ง อะไรวะครู ผมมันแม่งไม่มีอะไรดีเหรอ นอกจากความรวยอะผู้หญิงทุกคนอะ จะหาผู้ชายที่รวยที่มีตังค์อย่างเดียวเลยใช่ไหมถ้าเกิดวันหนึ่งผมแม่งไม่มีตังค์เลยอะพ่อแม่ผมไม่รวยอะแม่ง ก็จะไม่มีใครรักผมสักคนเลยใช่ไหมฮะ
อ่ะเอ้าไอ้นี่พูดจบปุ๊บหนีไปเลย
ล็อกเป็นไรอ่ะครูคะเดี๋ยวหนูขอตัวไปดูล็อกก่อนนะคะ
อ้าวยายลี
เอองั้นครูคะหนูก็ขอตัวไปก่อนนะคะ
เธอจะไปไหน
เออขอตัวนะคะครูสวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันให้หมด ไปกันเลย เฮ้ยไม่ต้องลงโรงเรียนแล้วไหมฮะ
โตเร็วๆนะเว้ย
นี่หนุ่มน้อย มันถึงเวลาพักแล้วนะไปกินข้าวกินปลากันก่อนเถอะ
เออพี่ไปกินก่อนเลยครับเดี๋ยวผมว่าจะปลูกอีกสักสองสามต้นเดี๋ยวผมค่อยไปกินนะครับ
เข้าใจ พี่เข้าใจแกดี
เออพี่เข้าใจผมอะไรเหรอครับ
ตามมา
เออ
<laughs> คนที่มาเข้าร่วมโครงการเนี้ยนะมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบหรอกดูจากหน้าตาแกแล้วอ่ะพี่ก็พอเดาได้ว่าแกอยากจะมาพักใจจากใครสักคนใช่ไหมเล่า
เออเหมือนพี่รู้เลยนะครับ
<laughs> คนที่อยากพักใจอ่ะมันจะมีที่ไหนไปกันนอกจากหาที่สงบสงบได้อยู่กับตัวเองอย่างกับโครงการปลูกต้นไม้แบบเนี้ยเพราะพี่เองอ่ะก็ผ่านจุดที่แกกำลังเป็นอยู่แบบนี้มาเหมือนกัน
เออ แล้ว พี่ผ่านมันไปได้ยังไงเหรอครับมันผ่านไปได้จริงๆใช่ไหมครับ
นี่ พี่จะบอกแกให้นะเว้ยถ้าเกิดว่าแกรักใครสักคน หรือชอบใครสักคนไปมากๆแล้วอ่ะ เขาไม่มีทางออกไปจากความทรงจำแกได้หรอก
เอองั้นก็หมายความว่า เราก็ยังจะเจ็บปวด ทุกครั้งที่คิดถึงเขาแบบนี้ตลอดไปเหรอครับ
ไม่หรอก พี่หมายความว่าเราไม่มีทางลืมว่าเราชอบเขาหรอก แล้วก็ไม่มีวันที่จะลืมเขาได้ด้วย แต่แค่เวลามันผ่านไปจากที่เขาอ่ะอยู่ในหัวใจเรา เวลามันก็ช่วยเปลี่ยนให้เขาอ่ะไปอยู่ในความทรงจำแทนไง
แล้วแบบนั้นเราจะอยู่กับมันได้จริงๆเหรอครับ
อยู่ได้ดิ ก็ดูพี่ดิ ทำไมจะอยู่ไม่ได้อ่ะ อย่างน้อยอ่ะเราก็มีเขาอยู่ในความทรงจำเราอ่ะ มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอวะไอ้น้องชาย
นั่นสินะครับ
ไปไปกินข้าวเถอะ ค่อยคุยกันต่อ
ครับ
ล็อก เอ้ย อย่านะเว้ย แกจะทำอะไรอ่ะ แกคิดดีๆนะ
ลี่ ไม่ต้องมายุ่งได้ไหม กลับบ้านไปก่อนไป
ไม่ แกอย่าคิดอะไรตื้นๆดีวะ ถ้าแกโดดลงไปอ่ะ ฉันก็จะโดดตามลงไปจริงๆด้วย
จะบ้าเหรอ ฉันไม่โดดลงไปหรอก
เอา ฉันก็คิดว่าแกจะโดดลงไปอ่ะ ก็เห็นว่าแกเครียดนี่ แกเป็นอะไรอ่ะ แกบอกฉันได้นะ
เฮ้ยไม่ได้เป็นอะไรหรอก เห็นตูดแกใหญ่ดีอยากตบอะได้ไหม
ไอ้บ้า เอาดีๆ เป็นอะไร ฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย
ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็เพิ่งได้รู้ความจริงอะว่าผู้หญิงเขาชอบฉันที่ตังค์ไม่ชอบฉันที่ตัวฉันว่ะ
ก็แกไปใช้ตังเข้าหาผู้หญิงพวกนั้นนี่หว่า แกทำไมไม่ใช้ความรักที่จะเริ่มเข้าหาผู้หญิงพวกนั้นเล่า
ไม่เอาแล้ว ต่อจากเนี้ย ฉันจะไม่รักใครแล้วว่ะ
เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้นดิวะ อย่าเพิ่งหมดหวังในความรักดิ
ฉันไม่ได้หมดหวังในความรัก ฉันจะไม่รักใครแล้ว
ทำไมล่ะล็อก
นอกจากเธออะ
อะไร
จริงๆก็ชอบเธอมาตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่เธอเป็นแฟนกับไอ้แม็กอะแต่ทุกคนอะเขาก็บอกว่าเธอกับไอ้แม็กคู่ควรกันดีแล้วอะแต่ตอนนี้เลิกกันแล้วใช่ไหม
เออ ก็เลิกมาตั้งนานแล้วนะ
ที่ผ่านมาฉันก็พยายามจะตัดใจแล้วนะ แต่เวลาเห็นรูปเธอแม่งโคตรน่ารักเลย ถึงตัวจริงแกนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เหอะ
เออ เดี๋ยวเหอะ
<laughs> ถึงอย่างนั้นน่ะ ต่อจากเนี้ยให้ฉันจีบนะรู้ไหม
เออ
จะให้จีบดีๆหรือจะให้จีบด้วยน้ำตา
เอ้ย มันใช่เหรอเนี่ยฮะ
ใช่ดิ ถ้าเป็นเธออะ
อืออ่ะอือไอ้โอ้ย
ทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังเช็คความหนาแน่นของต้นไม้นะ เอ้า มิชา เออ
หึหนีมาพักใจเหรอฮะ
เออ รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่อ่ะ
หึรู้นะว่าหนีมาพักใจอ่ะ แล้วก็รู้ด้วยว่าพอฉันอ่ะ จะหนีมาทำไมกันฮะ เนี่ยพ่อฉันเว้ย
อ่าพ่อเหรอครับ
ไปรอนู่นแล้วกันนะ
เออ พอได้ไงอะ
<laughs> จะให้ฉันเล่าให้ฟังไหมล่ะ
แล้วเล่าหน่อยเหอะฉันไม่เข้าใจอ่ะก็ฉันเคยได้ยินเธอคุยกับเขาเธอเรียกเขาว่าเฮียนี่
เออ ก็แค่ช่วงนี้แหละที่เรียกแบบนี้อะ
เอองงอ่ะคืออะไรวะ
<laughs> คือแบบนี้ จะเล่าให้ฟังนะ ฉันน่ะก็อยู่บ้านกับป๊ากับม้าใช่ไหม ป๊าฉันน่ะเขามีโรงงาน ฉันก็เลยวันๆก็ใช้แต่เงินเที่ยวเล่นไปวันๆน่ะ แล้วมีวันหนึ่งม้าก็มาด่าฉันน่ะ ฉันก็เลยทะเลาะกับม้า แล้วก็บอกม้าว่าฉันจะย้ายโรงเรียน แล้วจะมาเช่าบ้านอยู่เอง หางานหาเงินเอง ใช้ชีวิตเอง ทำเองทุกอย่างอ่ะ ฉันก็เลยหนีออกจากบ้านมา แต่พอมาจริงๆ ฉันก็ไม่มีตังค์ติดตัวมาเลยอ่ะ ก็เลยโทรไปหาป๊า ยืมป๊ามาจ่ายค่าบ้านงวดแรกก่อนนะดิ แต่ฉันไม่ได้ขอเงินเขาในฐานะลูกหรอกนะ ขอเงินเขาในฐานะคนทั่วไปไง ก็เลยยืมเขาแทนอ่ะ ฉันก็เลยเรียกเขาว่าเฮียแทนอ่ะ แต่พอถึงกำหนดที่ต้องจ่ายอ่ะ ก็ไม่มีเงินไปคืนป๊า ป๊าก็เลยบังคับให้กลับบ้านอ่ะ ไปช่วยงานที่โรงงาน เพื่อแลกกับเงินที่ยืมป๊ามา ป๊ากับม้าใจร้ายชะมัดเลย บอกฉันว่าดีเหมือนกันอ่ะ จะได้รู้จักคำว่าเงินอ่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
หึแต่นายอ่ะ คิดว่าฉันเป็นเด็กเสียแล้วใช่ไหม
เออขอโทษนะที่ฉันคิดว่าเธอเป็นเด็กเสี่ย
หึ
แต่ต่อจากเนี้ยไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นเด็กเสี่ยไหมอ่ะแต่อยากจะให้เธอเป็นเด็กฉันได้ไหม
ทำแบบไหนถึงจะได้รักเธอต้องหายไปบน
<laughs> อืมเป็นดีไหมนะ
เป็นนะ
ที่ไหนผมจะไปขอเวลาที่เธอนั้นพูดว่ารักกับผมคนเดียวนะเธออย่าไป
อืมถ้าเป็นอ่ะ เสียจะเลี้ยงหนูไหวเหรอ
ไหวดีครับถ้าเป็นเด็กคนเนี้ย
เผลอใจหรือทำให้ใครคนอื่นรักผมนะห่วงเธอถึงยังไม่มีไอ้สิทธิ์นั้
เสี่ยยอมทุ่มหมดตัวเลยนะ
<laughs>
นแต่ผมจะทำให้เธอนั้นหันมารักกันนะเธอรักของเธอมันมีมากไป
ถ้างั้นก็ได้
แค่ตอนที่เธอยิ้มก็สั่นไปทั้งหัวใจ ผมน่ะโคตรจะเขินเวลาที่เรามองตาเธออย่าน่ารัก